สุขสันต์วันอังคารนะครับทุกท่าน เดินมาอาบแดดหน้าบ้านนิดนึงครับ เพราะว่าในบ้านไม่มีแดดเลย <laughs> นะครับ พอดีคุณลูกกับคุณภรรยาไปทำงาน ลูกก็ไปโรงเรียนนะครับ ก็เดินมาส่งแล้วก็มาอาบแดดหน้าบ้านนิดนึง เดี๋ยวก็จะไป อาบน้ำแล้วก็ไป อบรม ต่อแล้วฮะ ก็เดี๋ยวให้ทีมงานอยู่บ้านไปนะครับ นี่ก็มีกาแฟนะครับ มีกาแฟเล็กน้อย นะครับ แถวนี้มีกาแฟเล็กน้อยนะครับ นอนประมาณสัก ยี่สิบต้นอยู่แล้ว นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวไปดูในบ้านกันครับ นี่ก็มีนะฮะ นี่ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้เล่นๆนะครับ ก็มีต้นเล็กต้นน้อย ในป่าฝั่งโน้นก็มีนะครับ แต่ไม่ได้ดูแลนะครับ ไม่ได้ดูแล ข้างในโน้นฮะ ตรงนี้ก็มีนะฮะ ข้างบ้านฝั่งนี้ก็มีนะครับ ข้างบ้านฝั่งโน้นก็มีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ ก็ปลูกไว้นะครับปลูกไว้เล่นๆนะครับ ปลูกไว้เล่นๆ เนี่ย เม็ดกาแฟ กาแฟนะ ไม่ได้ดูแลนะครับ ก็ปลูกไว้งั้นแหละฮะ ข้างในก็มีนะครับ แต่ต้นยังเล็กอยู่นะครับ เพราะฝั่งนี้ปลูกทีหลัง เดี๋ยวไปดูฝั่ง ป่าใหญ่กันครับ นี่ก็สองสามต้นครับ มี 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 ริมถนนตรงนี้ก็มีนะครับ หรือตรงนี้ก็มีฮะ เนี่ยปลูกไว้เล่นๆนะครับ ปลูกไว้เล่นๆนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันครับ ก็หลายคนก็ถามว่าทำไม ได้ไปเรียนบาริสต้านะครับ ไปเรียนชงกาแฟทำไมนะ ก็ บอกให้รู้เลยว่าที่บ้านผมนี่มีกาแฟอยู่หลายร้อยต้นนะครับ เพียงแต่ยังไม่ได้เน้นผลผลิตเท่าไหร่นะฮะ นี่เป็นพื้นที่ข้างบ้านนะครับ เนี่ยให้ดูเม็ดกาแฟนะครับ ก็พอได้อยู่ฮะพอได้อยู่ เมื่อหลายวันก่อนผมลง ไอ้นี่ให้ดูนะฮะ นี่ก็ มีเม็ดนะครับมีเม็ดนะฮะ มีเม็ดนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันด้วยนะฮะข้างข้างในก็มีนะฮะ เนี่ยต้นเล็กๆน้อยๆก็มีนะครับ ยังไม่ได้ดูแลเท่าไหร่ นะมีเยอะอยู่นะครับ ไม่ใช่เหยียบหักลงมาเมื่อกี้ นี่ฮะ ใช่หมดนะครับใช่หมดนะ ยังไม่ได้ดูแลนะฮะ นนนะฮะ ใช่หมดเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูฮะ นี่ฮะ นี่กาแฟของบ้านกลางพยอมนะครับกาแฟกาแฟ กาแฟนะฮะ ผมปลูกไว้หลายปีแล้วนะฮะปลูกไว้ แต่ผมชอบนะฮะก็เลยปลูก นะครับป่ากาแฟหมดนะครับนี่เป็นป่ากาแฟทั้งนั้นนะฮะ นี่ให้ดูลำต้นครับ ก็จะมีปลวกมีอะไรขึ้นด้วยนะครับเนี่ยมีปลวกนะฮะ <laughs> ก็ปล่อยเขากินไปครับเดี๋ยวเขาก็ เลิกกินนะ นะครับ นี่ใช่หมดครับ เป็นป่ากาแฟทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ยังไม่ได้ดูแลไม่ได้เอาผลผลิตนะครับ นี่ฮะ กาแฟผม ทั้งหมดนี่ก็ประมาณ สองสามร้อย ต้นครับเป็นกาแฟ จาก ที่ราบสูงบริเวณนะครับ เป็นกาแฟที่ไปขอ พี่ๆน้องๆอยู่ปากซองมาปลูกนะครับเนี่ยฮะ ใช่หมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลานะฮะนี่ก็เป็นป่า เดี๋ยวก็จะทำ เป็นร้านกาแฟเล่นๆนะครับ ทำความสะอาดนะครับนี่ใช่หมดนะฮะ นี่กาแฟหมดนะครับเดี๋ยวจะหาว่า จะหาว่าไม่ชวนดูนะครับ เนี่ยกาแฟ โน่นตัวบ้านนะครับตอนนี้อยู่ในป่ากาแฟ เดี๋ยวจะพามาทัศนศึกษานะครับ ก็จะปลูกไว้หลายโซนนะครับก็จะมีบางโซนที่ งามแล้วนะครับบางโซนที่ไม่งามนะครับก็จะค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆนะฮะ พวกนี้ปลูกไว้เพื่อให้ให้มีให้ดูมีให้เห็นนะครับ แล้วก็จะมีไม้ ยางนาไม้อะไรเสริมไปนะฮะ นี่คือป่านะครับโซนนี้เป็นโซนกาแฟนะครับ นอกจากนี้ก็จะมี สับปะรดภูแลนะฮะนี่ภูแล จากโน่นนะฮะเชียงรายนะครับ นั่นมุมบ้านนะครับนั่นบ้านน้องกันเกลา นั่นศาลาอาจจะทำเป็นร้านกาแฟนะครับ นี่คือป่ากาแฟนะครับ ประมาณ สองร้อยต้นได้อยู่นะฮะสองร้อยต้นได้อยู่ ส่วนอีกส่วนนึงก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ ก็ค่อยแต่งเอาครับ ไม่จำเป็นต้องเยอะครับแค่สิบยี่สิบต้นนี่ก็พอแล้วล่ะแต่นี่มันเป็นร้อยสองร้อยนะครับ ต้นเล็กนะฮะมีนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูแลนะครับต้นเล็กใช่หมดนะฮะนี่ นี่ก็ใช่นะฮะเนี่ย นี่กาแฟนะฮะ เอ่อ หลายๆท่านอาจจะได้ยินเสียงสนูว่าวนะครับตอนนี้ สนูว่าวเนาะ ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละฮะสนูว่าว นี่ก็ประดูนะฮะประดู ประดูมะม่วงปลูกไปครับ ก็ไม่ได้คาดหวังผลผลิตนะครับต้องการความร่มรื่นนะครับ ผลผลิตก็ซื้อกินดีกว่านะครับซื้อกินได้นะครับพอซื้อกินได้นี่ก็ยางนานะฮะ นี่ก็หญ้าเมื่อก่อนเลี้ยงวัวครับก็ ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วหญ้าก็จะเยอะนิดนึง ไม่ใช่หมดนะครับกาแฟนะฮะกาแฟ กาแฟนะฮะกาแฟกาแฟ ปลูกได้นะครับกาแฟเนี่ย มาออกรูเดิมนะครับ เดี๋ยวไป อาบน้ำไปอบรมกันต่อครับ มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ